เก็บพริกเสร็จก็เก็บผักแล้วก็มาล้างนะคะ เตรียมจะลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ
ค่ะ ผักของเรามี หลายอย่างนะคะ
ของบ้านเราเองนะคะ อันนี้เราไม่ได้ซื้อเลยนะคะ พริกเราก็ปลูกเอง
มะเขือเปราะกระเทาะหน้าแว่น
ก็จะตำส้มตำด้วยนะคะ
นี่มะกอก
มะละกอมาจากบ้านนะคะ มันจะเป็นหวัด
ปอกหอม ปอกหอมปอกกระเทียมนะคะ เตรียมพริกตำน้ำพริกค่ะตำแจ่วค่ะ
ตำแจ่ว พริกอ่อน
ตำแจ่วพริกอ่อน
ตำแจ่วปลาร้า ช่วงนี้จะกินแจ่วกินปลาร้านะคะ
เพราะว่าเป็นช่วง
ใกล้ๆกลางเดือน
<laughs> เป็นช่วงที่ว่าเลยต้นเดือนมาแล้วนะคะ
ขาดแคลน
กลางกลางเดือน
เราจะมีเงินเฉพาะวันที่1นะคะ หลังจากวันที่1เราก็จะกินอดๆอยากๆหน่อยค่ะ
อือหือ
<laughs> เงินหมด จ่ายค่านู่นนี่นั่นหมด ยายเอ้ย ชีวิตน่าอนาถ
อืม ดูค่ะ
ชีวิตจะกินแต่หอมกับกระเทียมนี่แหละ
อืม
เนี่ย เงินหมดแล้วจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าห้อง
อืม
ค่าบัตร First Choice
อ้าว ยังมีค่าชีวิต
คนมันมีค่า
นี้มีค่าเขาบอก
คนมีค่า
ปลูกพริกไว้
ปลูกพริกปลูกผัก
ปลูกมะละกอ
เราก็ได้กินพอพ้นวันพ้นคืน
แม่ม่วนหวานเจ็บคอแล้ว
ครับ อย่าไปกินน้ำแข็งมากนะ เราก็ จะได้พ้นวันพ้นคืนไปแต่ละวันแต่ละวัน
ค่ะเรา มาคั่วพริกกันนะคะหลังจากที่เรา
เก็บพริกมาแล้ว
เก็บพริกมาแล้วนะคะดูค่ะ
ตำส้มตำ มาแล้วเราก็
ทำเสมือดเลยนะคะคุณยายไข่มุก
อ๋อ
ฮะ
มัวแต่ซ้อมคอ
ว่าแต่ซ้อมคอดู
ซ้อมคอพรุ่งนี้ออกงานแล้วนะคะ
นะคะ พริกสดนะคะพริกอ่อนนะคะ
หอมหนีเลยหอมศรีสะเกษบ้านเราเองค่ะ
หอมศรีสะเกษบ้านเราเอง
มีเยอะก็ใส่เยอะนะคะ
<laughs> มีเยอะก็ใส่เยอะ
ไม่คิดถึงตอนไม่มีนะคะ
เออใช่ค่ะ
ตอนมีเยอะก็ใส่เยอะมันจะได้อร่อยนะคะ
ค่ะหอมบ้านเรานะคะราคาไม่แพงนะคะ ถูกๆนะคะ6 โล 100 6 กิโล100 บาท ให้มีกลิ่นหอมนะคะ
อันนี้คุณครูอยู่วัดบึงบัวเขาสั่งนะคะคุณครูก็เป็นคนศรีสะเกษเหมือนกันค่ะเขาสั่งว่า ทำน้ำพริกมาให้คุณครูหน่อยนะคะคนละ50 บาทนะคะ
คนละ50 บาท
พรุ่งนี้เราก็จะจัดใส่ กระปุกละ50 บาทนะคะ
ถามจริงได้กำไรไหมนี่50 บาท
ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าจะได้กี่กระปุกนะคะ ก็ยังดีที่เราไม่ได้ไปซื้อพริกเขาเรามีพริกเราเอง
เออใช่นะคะ เรา ลดต้นทุนได้เนาะหอมเราก็เอามาจากบ้าน
ใช่ เราก็ถือว่าทำ
ให้เพื่อนกินให้เพื่อนได้กินให้ได้ชิมนะคะ
ชิม ได้กินได้ชิมกัน
แต่ว่าถ้ามีออเดอร์มาก็รับทารับนะคะ
รับทำนะคะ รับทำแจ่วปลาร้านะคะแจ่วพริกอ่อนปลาร้าแจ่วหอมกระเทียมนะคะ
แจ่ว
เนี่ย
แจ่วปลาร้านะคะ
แจ่วปลาร้า
น้ำพริก
คั่วเองเลยนะคะ
พริกเราก็เก็บจากต้นมานะคะ
มีบวบแล้วก็เก็บบวบมีดอกแครแล้วก็เก็บดอกแครใส่แผ่น เนาะ
พริกค่ะพริกนะคะตำน้ำพริกนะคะ
เหลืองแล้วนะคะคั่วแล้วนะคะ
น้ำพริก
น้ำพริกแจ่วน้ำพริกอ่อน
แจ่ว
น้ำพริก
แจ่วพริกอ่อน
ไอแจ่วบักพริกอ่อน ใส่หอมใส่กระเทียมใส่ปลาร้าด้วยค่ะ
แจ่ว แจ่วพริกอ่อนบ้านเฮาเด้อค่ะ
แมนแจ่วพริกอ่อน
ค่ะแจ่วพริกอ่อนนะคะ
พริกอ่อนของแท้เลยนี่ค่ะบ่มี
แท้
ปลูกเองนะคะ
ปลูกเองหอมเราก็เอามาจากบ้านนะคะ
ศรีสะเกษโดยตรงเลยค่ะ
หอมหัวแดงจากศรีสะเกษนะคะ ช่องนี้ก็เป็นศรีสะเกษชาแนลนะคะ
ค่ะ
เนี่ยคนทำอย่างเนี้ย คุณยายไข่มุก
เนี่ยคั่วพริกค่ะ
นะ ปลูก พริกเก็บมาจากต้นนะคะ วัตถุดิบของเรานะคะ มีออเดอร์ยังครับคุณยาย
วันนี้มีแล้วค่ะออเดอร์ส่งคุณครูอยู่วัดบึงบัวนะคะแล้วก็เมื่อเช้าก็ว่าจะทำกินเองแต่เขาก็อยากชิมฝีมือเอามาให้ชิมหน่อยก็เอาไปให้เขา2 กระปุกนะคะได้แล้ว100 บาทค่ะ
เราเลยอดเลยใช่ไหม อัน
เราเลยอดเราก็เลยทำใหม่
นี้จะเหลือได้กินไหมคะคุณยายไข่มุก
ได้กินค่ะ
นี่นะคะโอ้หอมหอมค่ะทุกคน คนลองไปทำดูนะคะ
เลย
นะคะ
พริกกับหัวหอมกับกระเทียมนี่พอๆกันเลยนะ เครื่องเกือบจะเยอะกว่าพริกเลยนะคะ
ใช่ เราขายตรงนี้ไม่แพงนะคะเพราะว่าวัตถุดิบบางส่วนนะคะเราก็ปลูกเองนะคะเราถึงขายไม่แพงนะคะ
เพราะเรา คุณภาพ
เนี่ยค่ะพริกปลูกเองในสวนในริมรั้วเลยค่ะริมห้องเช่านี่แหละค่ะ
มีดินพอเหลือได้ปลูก
ค่ะ พอได้ปลูกนะคะ ที่เราเก็บเมื่อตอนกลางวันกันนะคะ
ตอนเราคั่วเราก็หยอดเกลือ ไปแล้วนะคะแต่ยังไม่ได้ถ่ายเมื่อวาน หยอดเกลือให้
อันนี้ใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ
โรยเกลือไปนิดนึง ตอนเราไปตำ เราก็ไม่ต้องใส่เพราะเรามี คั่วไปในนี้แล้ว
เราต้องใส่ปลาร้าด้วยใช่ไหม
ป้องกันกลิ่นฉุน
วันนี้คุณยายใส่ชุดเต็มยศเลยนะคะ
วันนี้พาลูกชายไปหาหมอมาค่ะ
มืดแล้วนะคะ ทุกคนดูอากาศ ด้านนอกของเรานะคะ มืดแล้วนะคะ เราเก็บพริกตั้งแต่ตอนกลางวันกว่าจะได้ทำนะคะ ยันมืดเลยค่ะ
แกะหอมแกะกระเทียมก็ใช้เวลาอยู่นะคะ แล้วก็กินส้มตำไปด้วยค่ะ
นะคะ
กินเสร็จแล้วเราก็มาทำน้ำพริก
ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะสุกแล้วพริกสุกแล้วนะคะ กับหอมกระเทียมนะคะ นี่ค่ะส่งกลิ่นหอมเลยทีเดียวนะคะ ทุกคน
เดี๋ยวเราจะมาทอดปลาทูหอมด้วยนะคะ
ใส่ปลาทูหอมด้วย
เราก็จะมาใช่ มันก็จะได้หอม นัวนะคะสูตรเคล็ดลับเรานะ ไม่ใช่แต่น้ำปลาร้านะ
อ๋อเราใส่ปลาทูเค็มปลาทูหอมด้วยนะคะ
เราจะมีปลาทูหอมนะคะ ปลาทูหอมบ้านเรานะปลาทูหมัก ปลาทูหมักศรีสะเกษนะคะ เดี๋ยว
เธอเนี่ยสว่างนะ
เดี๋ยวปลาทู
คือ
สองช้อนก็พอแล้วมั้ง
ปลาทู
ปลาทูหอม มันเป็นส่วนผสมนะ
เอายายกระมุกมุกนั่งค่ะ
ที่เราต้องใส่นะ
เหรอ
มันเป็นส่วนผสม
เอายืนฝั่งนี้ดิค่ะ ปลาทูนะคะ เราใช้ปลาทูมันนะคะปลาทูหรือว่าปลาทูหอม
ทูหอม ปลาทูหอม
ทำไมเรียกปลาทูหอมเหรอมันหอมเหรอ
ปลาทูมันปลาทูหมักบ้านเฮานะ
อ๋อปลาทูหมัก
ปลาทูไปที่ขานหอนะเอาลวกตามเลยมันสีได้
ห่อไปตองพลิกหน้าพลิกหลังเอา
แม่เขาไม่ต้องอย่างนี้แกะเลย
เออ
ไม่ต้องสิถอดเอามันง่ายดิ เพื่อความรวดเร็วนะคะ เราก็จะมาทอด
ก็อร่อยเหมือนกันใช่ไหม
ใช่แล้วก็เอาเนื้อมา
คุณยายมาดู ทำน้ำพริกสูตรศรีสะเกษนะคะ คุณยาย
น้ำพริกศรีสะเกษ
เออใช่
ต้องมาหัวหอมเจียว
ทำแจ่วพริกอ่อน
ตอนเราทำ ตอนเราโต
บ้านเราเรียกทำแจ่วพริกอ่อนเนาะ
เรียน
เขามีออเดอร์เลยนะคะ คุณยาย
เขา สั่งเหรอ
ใช่ คนละ50 บาท แล้วก็ได้กินด้วยไงแล้วก็เก็บไปกินด้วย
เดี๋ยววันหลังก็ทำให้คุณยายไปขายด้วย ขายขนมด้วยขาย
เน้นปลาร้า คนมันไม่กินอะนะ
เออ
หมูกระทะกัน
ฮะ
ไปกินหมูกระทะ
ไปนานแล้วเหรอ เขาก็ว่าไม่เจอมานะ
นี่ค่ะ
ไข่มุกเธอมาดู ครกแตกเหมือนเดิมครกเหมือนเดิมนะคะครกเดิมๆนะคะ กับครัวคุณยายไข่มุกค่ะ
อร่อย
อร่อย อร่อย
แซ่บหลายแซ่บหลาย บ่มีหยังแซ่บสักพริกนี่ล่ะ สับแจ่วนี้กินข้าวได้หลายลวกผัก
ใช่
ไม่ต้องกินหรูอยู่แพง เราก็กินอย่างนี้แหละ กินหรูมันไม่อร่อยนะ
จะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราใส่เครื่องเทศเนาะ หอมกระเทียมเยอะอยู่
ใส่เครื่องเทศเยอะ
แล้วก็พริกก็ไม่ได้เป็นพริกแก่พริกอ่อนนะคะ ก็จะเผ็ดน้อยนะคะ เสียงตามทีทีจนพุ่งสะเทือน <laughs> เขาบอกว่า เลือกนางให้ดูแม่ เลือกอะไรนะตำน้ำพริก
ตำที
นั่นคือคนที่ขยันประมาณนั้น ฟังเสียงตำน้ำพริกเนี่ย โอ้ใช้ได้นะคะ เราอยากกินอะไรเราก็ทำกินเองเลยนะคะ
มันเป็นของสิ่งที่คนขี้ข้านเฮ็ดได้เนี่ยคนบ่มีเวลา
เราก็จะ แกะเนื้อปลาใส่นะคะ
คน ไม่มีเวลาก็ไม่มีเวลาจะมานั่งทำแบบนี้กินนะคะ อันนี้เราว่างเราก็ทำให้ได้เขาสั่งนะเขาแนะนำเราเราไม่รู้ว่าเราจะขายยังไงใช่ไหม
ใช่
แค่น้ำพริก
นี่ค่ะ
มันก็แค่น้ำพริกแต่ว่า เวลาที่จะมานั่งทำแบบเราเนี่ยมันไม่ได้อะไม่มี มันเป็นสิ่งที่ทำกินยากมีส่วนผสมอันนี้ด้วยถ้าแกงหน่อไม้ แกงอะไรเราก็จะมีปลาทูนี้ใส่ทุกครั้งเลยนะคะ
บ้านเราแกงหน่อไม้เขาใส่
แกงอีสานอีสานเนี่ยบ้านเราก็จะใส่
แกงหน่อไม้แกงขี้เหล็กประมาณนี้ค่ะทุกคน
แมนจะต้องขาดไม่ได้ก็คือปลาทูนี้
ใช่ ปรุงรสนะคะ ใส่หลายแสบหลาย ใส่หน่อยก็แสบคือเก่า
ปลาร้าขวดก็อยู่ไหน
หมดแล้วค่ะตำส้มตำนิดเดียวเอง
อย่าบอกนะว่าหมดจริงเหรอ
นี่หน่อยเดียว
ปลาร้าขวด ไม่มีเรา ก็ต้องมีปลาร้านี้ด้วยแล้วเรา มีปลาทูหอมแล้วด้วยแล้วแจ่วปลาร้าก็ต้องปลาร้าดิบสิคะ มันก็จะแซ่บค่ะ เราก็จะใส่เป็นตอนเป็นตอนลงไปอีกนะคะ อันนี้แค่ใส่น้ำไปก่อนนะคะใส่แบบน้ำก่อน
ใส่เป็นตอน
มะนาวเราไม่ใส่นะคะ เราไป หรือเราจะปรุงไปเลยคะใส่ไปเลยไหม
ใส่ไปทำไมเดี๋ยวมันเปรี้ยวเดี๋ยวมันเสีย
มันไม่
ไม่ถ้ามันเปรี้ยวมันจะเสีย
กลัวมันเก็บไม่ได้นานถ้าใส่มะนาว
กลัวมันเก็บไว้ได้นาน
จะแนะนำให้เขาไปใส่เอาเองเขานะคะ
แกใส่มือชิมกันเลย อร่อย
แซ่บนัว
อร่อยแซ่บแซ่บค่ะทุกคน ค่ะแซ่บแซ่บค่ะ
แซ่บหลาย มันเท่านั้นก็เยอะแล้ว 2 ทัพพี
นี่ค่ะ นี่ค่ะบรรจุน้ำพริกนะคะ
ค่ะค่ะ อันนี้เราเป็นแผ่นก็มี
หอม
ไม่ละเอียดนะเป็นหัวหัวอยู่ก็มีนะยายแต่ว่าไม่ละเอียดพอ เขายิ่งเอาตอนปลาร้ามาวางให้หนูฉีกให้หนูพร้อม
อืม
ประชด ไม่รู้ประชดเรื่องอะไรวางเป๊ะใส่หน้าหนู วางใส่ถ้วยข้าว
มันหอมนะมันหอมปลาทูหอม
นี่ค่ะ
ใช่
นู่นเอาฝานู้นมาปิด
อันนี้เปียกนะนี่หนูไปล้างเอาอันเมื่อเช้าหนูไปล้างเอาแล้วไม่ได้
ถ้ามัน นี่น่ะ
จะได้กี่กระปุก
โอ้ได้ 150แล้ว
ยาย เอามาอีกกระปุกนึง
นี่ค่ะ
มันจุไปด้วย เลียไม้เลียมือเลียไม้เลียมือไปด้วยเอาจนเหงื่อไหลใครย้อยเอาอันนี้ไม่มีฝายายไปหาฝาเหรอ
กระปุกละ 50 บาทนะคะทุกคน นี่ค่ะกระปุกละ50 บาทนะคะ ค่ะ กระปุกนี้50 บาทนะคะทุกคนเนี่ย นี่ค่ะ กระปุกละ50 บาทนะคะกระปุกนี้
ถ้าสั่งกระปุกร้อยก็ต้องรุ่นนี้
โน่โน่ กระปุกละ50 บาทนะคะทุกคนกระปุกรุ่นนี้นะคะ